สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆมาดูโค้งสุดท้ายนะคะเพื่อนๆโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆคะ งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะคะต้อมให้ที่ หนึ่งสี่นะคะตรงๆเนาะมันจะกลับด้านนะคะเพื่อนๆต้องให้ที่หนึ่งสี่ตรงๆท่านไหนที่รอรัฐบาลไทยวันนี้นะคะเดี๋ยวต้องเขียนให้เนาะวันนี้นะคะต้องลงให้ดึกเนาะฝากเพื่อนๆ กดติดตามนะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องเขียนให้นะคะโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนาค่ะมาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆโค้งสุดท้ายนะคะเลขสองตัวบนล่างงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนมิถุนาเนาะรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆอย่างที่ต้อมบอกนะคะว่าเราเข้า หนึ่งสี่นะคะตรงๆเนาะสองตัวบนออก เจ็ดเก้านะคะสองตัวล่างออกหนึ่งสี่เนาะ เพื่อนๆคะเราเข้าหนึ่งสี่นะคะตรงๆนะคะ เรามาดูของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนมิถุนาค่ะเพื่อนๆต้องมีมาฝากสิบชุดนะคะไปดูตัวแรกนะคะเพื่อนๆ ศูนย์สองสองศูนย์ค่ะ สองแปดแปดสองนะคะ สามแปดแปดสาม สี่สามสามสี่นะคะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ เก้าสี่สี่เก้านะคะเพื่อนๆหวยออกวันอังคารนะคะ ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะคะเพื่อนๆ สองสองนะคะ สี่สี่ เจ็ดเจ็ดนะคะ งวดนี้ต้อมจะเน้นให้ห้าตัวนะคะเพื่อนๆ ศูนย์สอง สองแปด แปดหนึ่ง เก้าสี่นะคะ สองสองนะคะ ต้อมเน้นให้ห้าชุดเนาะ เพื่อนๆท่านไหนชอบตัวเดียวกับที่ต้อมเน้นนะคะ ก็ซื้อตามได้เลยเนาะ อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ คลิปนี้นะคะ ต้อมจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบก็ซื้อตามนะคะ แต่ถ้ายังไม่ชอบเนาะ เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะเพื่อนๆ ดูเพื่อเป็นแนวทาง เปรียบเทียบกับอาจารย์ช่องอื่นๆเนาะ เลขช่องดังช่องอื่นๆนะคะ ถ้าเลขที่ต้อมเจาะให้ตรงกันกับเลขอาจารย์ท่านอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองเน้นลองกันไว้สักนิดสักหน่อยนะคะ สักใบสองใบก็ยังดีนะคะเพื่อนๆไหนชอบถูกใจนะคะนำไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะคะ
เพื่อนๆท่านไหน
ต้องฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆเลขเบิ้ลเนาะสามตัวนะคะสามตัวเลขเบิ้ลนะคะสองสอง สี่สี่แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะฝากไว้ด้วยเนาะเพื่อนๆคะต้องสนับสนุนให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะเพื่อนๆคะ ยังไงเนาะที่ต้อมเน้นไว้ให้นะคะเพื่อนๆท่านไหนชอบเนาะก็ตามได้นะคะต้องขออวยพรให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย